มาพี่น้องสบายดีเด้อ บัดนี้กะซื้อปลาเผามาพันข้าวปุ้นอยู่เฮือนนางอันนี้เฒ่าน้อยเด้อ มาสู่นางหล้ากิน นี่น้ำจิ้มแม่หมอนเฮ็ดเองทำเอง สะออนผัก ผักสลัดถืกก็เลย โอ๊ย พันข้าวปุ้นกินก่อนนะว่า ซื้อข้าวปุ้นก็โลหนึ่ง บ่หลายดอก กินบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ ปลาตัวหนึ่งก็ 70 พัน 100 กว่าบาทพี่น้องเอ้ย แพงได้ เฮาซื้ออันเขาเจ้าปิ้งโลดหั้นนะ
เปิดกล้องก่อน
เปิดแล้วบ่ มาพี่น้อง สบายดีเด้อ มา มา มากินนำกันเด้อ บัดนี้เด้อ ลูกหลานเด้อ กินพันข้าวปุ้น ปลาเผา ปลาเผา มา มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ มากันเด้อ สะออนผัก ผักถืก กินพันก่อนนะ เฮิงละบ่ได้กินเด้ เฮิงละบ่ได้กิน เบิ่ง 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 เบิ่ง
เบิ่งน่ะ
ไม่ค่อยผ่านเลย ตีเลย ตีมันออกไป ไม่มาโสะ
เบิ่งนี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ นี่
เห็นมาโสะ อย่าเส้นเล่น เอานางก็คือนั่งกินล้างใส่กล้องเลย ตั้งกล้อง กินล้างใส่กล้องได้ไหม นี่นั่งใกล้กลางทีม อ่ะ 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 นี่ก็ยับมา เอาได้ลงมือก่อนนะ
ลงไปเอาปลาเพราะว่า
คำใหญ่ ผักหลายแล้วก็คือว่าคำใหญ่แท้ อยากอายอ้าปากเลยเนาะ <laughs> มาเด้อเพื่อนๆ กินพันข้าวปุ้นนำเต็งเด้อเฮ้ย ทางเยอรมัน มาเด้อ ลูกหลาน ภายในและต่างประเทศ หมดทุกผู้ทุกคนเนาะ มากินนำแม่หมอนเด้อ
มันก็แม่แซ่บ คำใหญ่เนาะ แม่ลูก เอาแค่บอก มึงบ่ได้ดอก ไปกินสิ โอ้
แจ่วแซ่บแซ่บ
เตรียมอาวุธและขิง
เฮ็ดเองแซ่บแจ่วนี่
ต้องเตรียมอาวุธแล้วขิง
เออขี้มูกย่อย
เตรียมอาวุธก่อนเลยนะ
ไกลถ้าคือบ่มาทางพี่คือบ่ยับมาพี่
สบายดีพี่น้อง เอาจานห้องไม่ลูกไม่หายนี่
อ้าถ้วย
มาฉี่ไหม นะ
อะไรแบบนี้
โอ้ยแม่ยื่นเอาใกล้ๆ
กินกิน
ไปว่ายื่นเอาตังไก่
เออ
โอ้ยอันนี้ว่ะ
ปลาก็มาใกล้ตัวเองเหรอวะ
วัว คือว่าขึ้นว่าซีดนๆแหละ เนี่ยสิอิ่มก่อนแล้วมันบ่ข้าวกินดอกเนี่ยแม่มาถ่ายคลิปเจ้ากิโลว่ะแกงหมูสิ
ไปใส่ผัวเจ้า
เขาว่าจะไป ลงหน้าบ่กับเด็กบ่ก็บ่บอกเขาได้เขาไปใช่หรอ
ไปหาปลาบ่
ดูว่าได้มาอากาศร้อนหรือว่า
ไปกับบักเดชบ่
อากาศร้อนหรือว่าพากันไป
เออมื้อนี้ฮ้อนแล้วมื้อนี้บ่หนาวแล้วมื้อนี้
ว่าพากันจินตนาการไป
ไข้แน่ได้มื้อนี้
มีช่องจะมือว่าหนาวแท้หนาวว่า
บ่ลม
คำใหญ่ๆบ่ เด้อพี่น้อง
มื้อนี้เป็นเมื่อยๆเป็นเพลียๆจักเลย มาจากตลาดแล้วก็ ปากแปลกๆเพลียเพลีย นอนพักผ่อน เบิ่นไปตัดไม้
จะบนมาไปจังหรอกมันมาบอกว่าแม่มาถ่ายคลิปเด้อเห็นป่ะ
เอาคนในไร่หันไปเบิ่งเจ้าอยู่เฮือนบ่
สิได้ดอกอยู่เฮือนนี่แหละครับสวน
เจ้าอันนี้ สิชวนกินพันข้าวปุ้นถ้าเบิ่นขี่รถมาเบิ่งก่อน ถามว่าอยู่เฮือนอยู่มันเห็นน้ำสวนมันวะ เว้ยน้ำสวนเลยจะพาวซะ เตือเพิ่นสิแลกบ่ได้ง่ายดอกจ้ะ คนนอนพักผ่อนสากโทรศัพท์ก่อนวะ มาเพิ่นยังเห็ดอยู่ยังบ่แล้วอยู่สวนนะ โอ้ มือมดเว้นอยู่มดมือแน่นี่แบบแต่ละมือ
นั่งทางอยู่สวนอยู่ไหน มันไปชิมต้นไม้อันตะไคร้อยู่เขาก็บักออกมา มันมาอยู่ทาง
แซ่บก็แม่
อืม
ทำยังไงด้วย
อืม
พักละได้สิเบิดก่อนเอาแค่นี้ละ
อืม มันเบิดหา คืออะไรค่ะ
พักเธอมายังไปปลูก
มันปลูกแล้วแต่เฮาสิ
แม่เธอจะอ้นพักเสริม
เดี๋ยวเฮายังสิแซเอาสิแซมได้นี่ครับเจ้ามานี่ ยังตายมันสิตาย
ไปแซ่บเอาบ่
พักเสริมพลัง
นี่ได้หมักผักเชิมมานี่เลยนี่
อยู่เฮือนมันบ่มีเสริมอันนี้นะ
เขาได้นะ
มันจะเสริมปลูก
เริ่มมัน ทำเอาบ่ได้น้ำมันละ มันจะกิ้วเขาต้องหดน้ำดู มันขึ้น
ถ้ามันแก่มันหืน
อืม
ถ้ามันอ่อนมันก็แซ่บ
มันเอาตู้มาเปิด มาทักแค่ตู้มันราคาเท่าไหร่วะเด็ก2,000ปลายนะ
ใช้เด็ด
อืมแล้วก็ทั้งร่องทั้ง อันกินฮอดวะกินฮอดเมีย อืม
หอดบ้าเลี้ยงเขาอะไรนี่มากินหอดเมีย
ขายต้นแก่ว่ะ
โอ้ย เขาอยู่นำกับมีสังไห้เขา
โอ้ย
สิมียังไห้ นมลูกเขายังบ่ได้ สิว่ามากินหอดเขาเข้าไปว่ากินหอด อย่าเฝ้ากันเด้อป้าเด้ออย่าเฝ้ากันเด้อ
อืม
คือเฮิงแท้สุดนี่วะ
อืม
คือเฮิงแท้เด็ดสุดนี่วะผิดปกติได้มึงนี่วะ <laughs> หักหมดเลย
เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม
เศร้า
จากที่ว่า ป้าจะจมเรื่องนี้แล้วกูไปหลินแม่มึงเขาว่าน่ะมันคือไปเป็นแม่กู เห็นไหม กูก็เลยหมดไปได้หมดนี่กูว่ากูมันเข่าแล้วกู กดมัน ว่าอยากเอามันหลายๆแล้วเบิดเลยบัดนี้
หมดเลย
แล้วมันเข้า200-300ก็ออกไปเอามันจะเก่าอีหยังหลาย แต่ว่า ลิ้นได้อยู่200-300นั่นแหละเอ้ยนั่งกดลิ้นมันยัง
ได้หรือบ่ยา
อืม มันจะได้ยังหลายแกเขาว่ามันให้ฉันนั่น
ได้แล้วก็ยากดออกมา
ก็ออกมาลิ้นก่อนมันก็ได้ใช้เลยนี่นะว่า มันก็ไม่ได้ใช้เลยแบบนั้น เห็นแล้วว่าเคยได้2,000จะได้2,000ลูก กูก็โดนๆแล้วจะได้เลยค่ะ โอ้ยย่าเอ้ยค่ะว่า
เจอลูกคู่ซื่อๆดอก
อืม
มันจะได้อยู่เรื่อย
อย่างนั้นแล้วมันเบิ่นว่า จะเอาให้มันฮอดพันบ่ฮอดพันเพิ่นว่ามันลดลงมาหมดเลยเพิ่นว่า
มันว่าเดี๋ยวบ่หันเช้าเลยเดี๋ยวสิไปตัดใหม่ได้บัด
อืม
เฮ้ย
เสียใจไปเลย
อืม
หมดแล้ว
ไปตัดพื้นแล้ว
อืม
ตัดพื้นลงเตาอะไรถ้ามาข้ามทางไปนั่นน่ะบาทเนี่ย
นี่แหละหากลูก ความขับลูก มันใหญ่กว่าจะลูกพ่อแม่แม่ ยิ่งเสียกว่าชาติลูก
โอ้ยที่ข้ามไปข้ามมารถเสียบมึงเลยเนาะพี่โป้
แม่นั่นแหละ มันหายมันปากเปียก
ตายเลยบาทนี้ถ้าไปออกทางบาทนี้พี่โป้พี่โป้
มันเป็นธรรมดาบอก
โอ้ยรถหลุดได้ไล่อยู่
ตาจะไปหาเอาหยังเกลือกับอิ่มอยู่
เขาก็ข้ามทางไปแล่นมาน้ำข่อยนี่กี่นี่
เราเป็นเมื่อคนนอก
แล่นมาน้ำก้นรถนี่แหละ
บัดเมื่อที่สิเนี่ย
เมื่อเองเมื่อไปเมื่อมาได้แล้วถูกแล้ว
มันรู้จักทางแล้ว
มันรู้จักแล้วมันมาเองมา
มาที่ขามมาที่
มันรู้ทางเมื่อแล้ว
แต่ว่ามันขาดนะ ไปมามาได้แล้ว รู้จักแล้ว
ยิงผมมาค้ามมา
นะ
ลูกเจ้ากับมืออื่นก็ไปเฮ็ดเวียกแล้วลูกเจ้า
ครับเป็นไงลูก
สาวเจ้า
สโนนี่อยู่ตลาด
หาเรื่องมาละ
ยังไม่ไล่
นี่แม่ก็ให้เงินติดตัวไป
ให้ย้อน
เฒ่าเจ้าก็เอาสามเจ้าสองพอเท่านั้นละ เท่านั้นละ
ตัว30,000
แม่ก็ไปซื้อ ครีมหน้าขาวเลยเหรอ
งานบ้านงานในบ้าน
มันจะไปเห็ดลองเบิ่งก่อน
บ้านแม่ที
ไปสอบที
บ้านแม่ทีห้างขายคำมาเด้ เนี่ยเป็นตาน่ะ
มันกูทองทอง ลอนลอน
เขาก็พูดกับเราอยู่ เราหายไปส่งมืออื่นนี่ เดือนหนึ่ง2.5 ล้าน คันดุคันขยันสิขึ้นให้3 ล้าน
นี่ สูงเลยลูกเอ้ยน้อยเนาะ
อ้าวก็ใครกวน
นั่นเลยฮะบ่
โรงงานรักแปดแล้ววะ
อืม
งานบ้านเนาะ
อยู่เด้อลูกเนาะให้แพงเด้อลูกเนาะ ยังไงมีคนที่เจ้าซื่อสัตย์ก็ได้
เดี๋ยวแต่เพิ่นแพงแกขี้ข้านงานบ้านนะ
ให้เพิ่นแพง
แล้วบอกขี้ทีดอกแม่ทีนะ คันเราเห็นดุเห็นมันนะมีหยังเราให้
น่าแน่เงินกันนะฮะ
คะแนนดุ
แล้วก็มีเก็บน้ำแหน่บนที่เป็นของตัวเองแล้วมันจะไปจ่ายเบิดนั่นบ่ได้เด้ บ่เก็บแน่
อย่าพาเว่าเรื่องเก็บ
ว่าเพิ่นให้อดให้ได้ได้ลูก
เว่าเรื่องว่า <laughs> มันเป็นเงินก่อนเนาะคิง
อืม เออนั่นแล้วว่าพื้น
เขาเรื่องเก็บ
อืม
อันเครื่องสำอางลูกเจ้าหันอย่าพาเว่าเรื่องเก็บ
ได้ยัง บ่พลึกก็เลยกันจะบ้างก็
<laughs>
ไม่เท่าโย่
ว่าสิบอกก็ฮะ
โย่
แนวทาผิวบ่ได้ฮอดเดือน เดี๋ยวก็ได้ซื้อ ได้ซื้อพร้อมกันกับข่อยละซื้ออีกเด้ข่อยยังบ่ได้ซื้อนี่
บอก
แนวทาผิว เพิ่นไปซื้อเมื่อวานซื้อหานังเข้มบ่เมื่อวานไปซื้อแนวทาผิว ข่อยยังบ่ได้เบิด ยังเพิ่นครึ่งเลยของข่อยนะ แล้วไปซื้อใหม่แล้ว
นางลงสีคอยแล้วนี่ครับ
ลุงมาแบบว่า ฮะ
อ้าวก็หับยังลุงแล้วเรื่องโรงเรียนน่ะ
มันมาน้ำจ้ะ มันมาลิ้นน้ำจ้ะ
มาเลยไปหับมันอยู่โรงเรียนพุ
อืม
มันถ่ายโรงเรียนอยู่ไง
นี่เพื่อนจ้ะ
นั่นมาหักมาแท้ อย่างดีมาง้อแล้ว
มันถ่ายอยู่ยันโมงยันแล้ว เมื่อไปนี่จะไปเอามันมาเฮือนก่อนเด้อ
ฮะ
จะหักมาเฮือน เฮาซะก่อนจะพากันออกมาเลย
เออ กินมาหัก
เอาจะยังเตรียมเครื่องเลยแล้ว
ถ้าท่านผักที่แบบเครื่องคุณเขาไว้
แต่ยังสิพับเครื่องพับของอยู่
ผักไว้แล้วอ่ะนะ
ไปหับเอาน้องมาเฮือนก่อนเลยจัง
มันมีกุญแจมันอยู่ประตูนะฮะใส่กุญแจไว้ไว้เข้าใครเลยค่ะ
เมื่อพุ่น
เครื่องก็ เสียหลาย มันตู้มันมีกุญแจมันอยู่เนี่ย
แล้วก่อนอย่างนี้
บ่มันมีกุญแจดอกตู้นั่นนะเสียไปแล้ว
มันว่ามัด
ไผสิเข้าไปบ่มีไผเข้าดอกของอันนั้นนะ
ไว้ มันก็เขาประตูทางนอกเนาะ
ห้องเท่าหำกระทะเบิ้นเราลุงนอนอยู่หลุมเดี๋ยวนี้เราย่ามตารางเลย
อืม มันได้
แล้วเขาเตาถ่านเราเลยย่ามตารางเราบ่ได้ขึ้นนอนเทิงเฮือนเลยเดี๋ยวนี้
คนที่หลัก
เออ
อยู่ตารางแล้ว รถก็จอดอยู่ตาราง
อืม
มาแล้วอยากนอนขึ้น
เบิ่งด้วยนาคิง
มาแล้วอยากขึ้นเทิงกันแล้วก็นอนเทิง
ฮอดแล้วบ่จ๊ะ แทบ10อ่ะ
14ไปแล้ว
อืม
ได้เนาะ
แล้วก็ทืบไปโบราณดอกเครื่องเขาก็ ส่งขายาว เสื้อนงดีเหรอ
คือไปทำสี่หาสุดพอเปลี่ยน
นะคลิปนี้แม่มอนกะลาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอเคบาย
บายเนาะ